สวัสดีค่ะ ช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการทำวีดีโอการสอนเกมทายคำถาม ห้า คำถามนะคะ ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูเดือนไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูเดือนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การล็อกอินเข้ามาที่หน้า CANVA ของเราเลยนะคะ วันนี้ครูเดือนก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการทำวีดีโอการสอน ใช้เกมคำถาม ห้า คำถามนะคะ ในการสอนเด็กส่วนใครที่จะเอาไปต่อยอดนะคะทำเป็น สิบ คำถาม ยี่สิบ คำถาม ก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะครูเดือนจะสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ เทคนิคไหนที่ให้ได้ครูเดือนจะให้เทคนิคเอาไปใช้กันนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปทำวิดีโอประกอบการสอนหรือเอาไปสร้างรายได้กันนะคะ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่หน้า CANVA แล้วนะคะ ตรงส่วนบนตรงนี้ไปที่วิดีโอตรงนี้นะคะ เราเลือกได้สองแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอตรงที่มันเป็นสีชมพูนี้หรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเดือนพาไปเลือกเป็นวิดีโอเปล่าสร้างเป็นวิดีโอเปล่าแบบนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าเอกสารเปล่าแบบนี้ เดี๋ยวไปตรงดีไซน์ เราจะไปหาตัวหน้าปกนะคะ ที่เขามีเทมเพลตอยู่แล้วเราไม่ต้องสร้างนะคะทำแบบง่ายๆแบบเร็วๆเลยค่ะ ไปที่ดีไซน์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เขาจะปรากฏหน้าจอออกมาแบบนี้ เราก็มาค้นหาเลยค่ะ ตรงนี้เลือกเลยนะคะหนึ่งเทมเพลตเลือกมาแบบไหนก็ได้ตามที่เราชอบอ่าเดี๋ยวครูเดือนเลือกแบบนี้นะคะ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วค่ะ เราจะได้หน้าแรกของตัวเอกสารที่เราจะมาทำเป็นวิดีโอการสอน ตรงนี้นะคะ เราก็ตรงส่วนไหนที่เราไม่ชอบ หรือว่าเราจะไม่ใช้งาน เราก็ลบออกไปเลย แต่เดี๋ยวครูเดือนจะมาเปลี่ยนตัวเนื้อหาของตัวหน้าปกอันแรกนี้ก่อนเลยค่ะ เข้าไปแก้ไขเลยนะคะ ใส่ชื่อเกมเข้าไปนะคะ ก็เดี๋ยวครูเดือนพิมพ์เกมห้าคำถามเนาะ เป็นชื่อเกมของเรา ตัวนี้ เมื่อเราพิมพ์เข้าไปแล้วเราจะแก้ไขตัวหนังสือหรือแก้ไขสีก็ได้นะคะ แต่ครูเดือนชอบแบบนี้เอาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาแก้ไขเป็นคำรายละเอียดคำอธิบายการสอนของเราอะค่ะ ว่าคลิปวิดีโออันเนี้ยเราจะใช้ วิธีการอะไรในการสอนนะคะ เดี๋ยวครูเดือนก็จะพิมพ์ว่า ครูถามคำถามนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกๆคนที่เอามาทำนะคะ เราจะพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะให้ตัววิดีโอของเรามีความน่าสนใจ จากนั้นเมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ไปปรับขนาดตัว หนังสือนะคะ ให้มันพอดีกับหน้าจอเนาะ จะเล็กจะใหญ่อันนี้ก็ออกแบบกันได้เลยนะคะ ขยับปรับสี อันนี้คุณเดือนก็เคยมีพูดถึงในคลิปก่อนหน้ามาแล้วเนาะ ใครที่สนใจก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะเมื่อเราได้หน้าแรกของคลิปวิดีโอแล้ว เดี๋ยวเราไปทำหน้าถัดไปเลยนะคะ ไปที่ตรงส่วนของไทม์ไลน์ตรงนี้ และคลิกขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ทำสำเนาหนึ่งหน้านะคะ เราก็จะได้หน้าคลิปวิดีโอที่เหมือนกันเลยนะคะ เมื่อคลิปวิดีโอที่สอง อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ลบออกไปนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ตัวเนื้อหาที่จะเป็นคำถามกันดีกว่านะ เดี๋ยวตัวเกมห้าคำถามนี้เดี๋ยวคุณจะเอาเก็บไว้เป็นพิมพ์ ตัวคำถามนะคะ ตรงไหนที่เราไม่ใช้พื้นที่ไหนที่เราไม่ใช้ลบออกไปเลยนะคะ ตัวเอฟเฟกต์มันจะได้ไม่ตามเรามานะคะ เดี๋ยวเราไปทำคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวครูเดือนจะถามว่าพิมพ์เข้าไปว่า หมามีสองขา อันนี้ก็เป็นคำถามที่ไว้สำหรับให้คุณครูชวนนักเรียนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมกับคำถามของเรา ถามว่าหมามีสองขาอาจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวครูเดือนไปเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงหมาเราพิมพ์คำว่าสุนัขแทนเนาะ มันจะได้ดูดีนะคะ แล้วเราก็สอนเด็กไปด้วยให้รู้จักคำนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกรูปหมาน้อยมาใส่ดีกว่าไปที่องค์ประกอบตรงนี้นะคะ ตรงช่องค้นหานี้พิมพ์คำว่าหมาเลยค่ะ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้ไปดูทั้งหมดนะคะ เราเลือกตรงส่วนของกราฟิกนะคะ เราจะได้หมาที่เป็นการ์ตูนแบบนี้เนาะเป็นน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ได้เลย เราก็ลองเลือกมาหนึ่งภาพนะคะ เมื่อเราได้น้องหมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไป ทำคำตอบกันคำว่าถูกกับผิดเนาะไป copy ตัวนี้มาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ มีมีถูกกับมีผิดนะคะ อันนี้เราก็ให้เด็กตอบคำถามเลยว่าถูกหรือผิดหมามีสองขาเนี่ยถูกหรือผิดนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปใส่พื้นหลังให้กับข้อความคำว่าถูกหรือผิดนิดนึงเนาะไปที่องค์ประกอบนะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า พื้นหลังข้อความนะคะ แล้วเราก็เลือกมาหนึ่งอันเดินเรื่องแบบนี้เนาะ ตรงคำว่าถูกตื่นเต้นเนาะเดี๋ยวตรงคำว่าผิดเอาแบบแบบนี้แล้วกันนะคะ มันจะได้ดูแตกต่างกันนะคะ เมื่อเราได้ถูกกับผิดแล้วเดี๋ยวเราไปใส่สีของคำว่าถูกกับผิดนิดนึงเนาะตรงคำว่าถูกก็เป็นสีเขียวละกันแต่ตรงว่าผิดนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ มันจะได้ดูแตกต่างกันนะคะ เราเลือกสีคลิกมาที่ตัว อักษรตัวเองนะคะแล้วก็เลือกสีนะคะ แบบนี้เนาะสองอัน เรียบร้อยแล้วเราลองเล่นดูนะคะว่า ตัวคลิปวิดีโอที่เราทำเป็นยังไง น่ารักดี เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำคลิปถัดไปเลยค่ะ ตัวถัดไปเลยที่เป็นการเฉลยคำตอบนะคะ ไปที่ขีดสามขีดทำสำเนาหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็คลิกไปที่คลิปที่เราทำสำเนามา จากนั้นเราไปตรวจคำตอบเนาะไปที่องค์ประกอบนะคะ พิมพ์คำว่าเครื่องหมายผิดนะคะ เพราะว่าหมามีสองขาคือผิดเนาะเราก็เอาเครื่องหมายผิดแล้วเราก็ไปเลือกมาหนึ่งแบบนะคะ เป็นการตรวจคำตอบอย่างนี้นะ แล้วเราก็มาปรับนะคะเอามาวางตรงที่ผิดนะตรงคำตอบ เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดนะคะ ปรับขนาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวเครื่องหมายผิดนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าตัวที่เราก๊อปมาเนี่ยมันมีเครื่องหมายหรือยังมีเอฟเฟกต์หรือยังนะคะอันนี้มีแล้วเนาะถ้ายังไม่มีเราก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะคะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นดูนะคะ ว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะ ส่วนนี้เป็นคำตอบใครตอบถูกใครตอบผิดนะคะ ก็มีรางวัลให้เด็ก อันนี้ก็เอาไปเป็นคำถามชวนคุยกับเด็ก เรามาทำคำถามถัดไปเลยดีกว่าค่ะ ไปที่ขีดสามขีดตรงคลิปนะคะ ที่เราทำคลิปที่สองเนี่ยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงมาไว้ท้ายคลิปที่ตรวจคำตอบอันแรก อันนี้เราจะไปเอาคลิปสุดท้ายมาแล้วเราไปลบคำว่าผิดออกก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะถนัดทำเลย มาใส่คำถาม คำถามถัดไปก็เป็น แมวมีสี่ขา อ่าเนาะเดี๋ยวเราพิมพ์ไป จากนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้องหมานี้เป็นน้องแมวนะคะ ไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหานะคะคำว่าแมวนะคะ แล้วเราก็เลือกน้องแมวดูทั้งหมดตรงนี้นะ เลือกน้องแมวมาหนึ่งรูปนะคะ เอาที่เราชอบเลย เมื่อเราได้น้องแมวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการ copy นะคะ เพื่อทำคลิปถัดไปเลยนะคะ เป็นขีดสามขีดเนาะทำสำเนาหนึ่งหน้า แล้วเราก็คลิกมาที่หน้าที่เราจะแก้ไขนะคะ ไปที่ตัวองค์ประกอบนะคะ พิมพ์ค้นหาว่าเครื่องหมายถูกนะ เพราะน้องแมวมีสี่ขาเนาะ อันนี้ถูกต้อง พิมพ์ค้นหาเครื่องหมายถูกมาแล้วเราก็เลือกมาหนึ่งแบบเลยค่ะ เราชอบแบบไหนก็เลือกมาเลยคุณเดินเลือกแบบนี้เนาะ แล้วเราก็มาปรับมาวางตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมว่า เขามีเอฟเฟกต์ไหมใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ จากนั้นเดี๋ยวทุกคนก็สามารถที่จะไปทำตามนะคะ ที่ครูเดือนทำตัวอย่างให้ดูตรงน้องหมากับน้องแมวนะคะ แล้ว คำถามที่เหลือนะคะ อีกสามคำถามครูเดือนจะขออนุญาตเร่งคลิปเนาะ เพราะว่าคลิปก็เริ่มมีความยาวแล้ว ส่วนใครที่ทำไม่ทันให้กลับไปดูน้องหมากับน้องแมวนะ อย่ามาดูคลิปที่เร่งนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำตามไม่ทันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ครูเดือนก็ทำจนครบห้าคำถามแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูเดือนไปใส่เพลงนิดนึง การใส่เพลงเนาะครูเดือนก็เคยทำไว้ในตัว Soundor นะคะ ก็สามารถย้อนคลิปไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ คลิป Soundor นะคะ ใส่เพลงเสร็จแล้วครูเดือนก็ดาวน์โหลดออกมาใช้งานเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการทำคลิปวิดีโอการสอนเกม ห้า คำถามนะคะ ก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็น สิบ คำถาม ยี่สิบ คำถามได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ตัว Canva Pro นะคะ แล้วก็เอาตัว ดีไซน์ที่เป็นแม่แบบของเขาเอามาใช้งานนะคะ สามารถใช้ได้ถ้าเราไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ แต่ถ้าเราใช้ในเชิงพาณิชย์จะเอาไปสร้างรายได้เนี่ย เราก็ควรจะสร้างขึ้นมาเองนะคะ แบบต่างๆเนี่ยทำไม่ยากเลยนะคะ ก็คุณเดือนก็เคยทำคลิป บอกวิธีการบอกเทคนิคต่างๆไว้มากมายเลย ก็สามารถไปชมคลิปย้อนหลังของคุณเดือนได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ใครที่อยากให้ครูเดือนทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะคะครูเดือนมีเทคนิคอะไรดีๆก็จะเอามาฝากทุกคน คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ